ครับ สวัสดีครับ มาสรุปเลขล่างครับมื้อนี้ หลังจากเลขล่าง ยังบ่ทันได้สรุปให้ชัดเจนครับ ผมเฮ็ดไว้หลายรอบ หลายสูตรครับ แต่ชุดก่อนที่สิมาสรุปผมให้เด่น 8 รอง 1 ครับ เป็นตัววิ่ง แล้วจับให้คร่าวๆ มื้อนี้มาจับให้ใหม่เพิ่มเติมครับ รอบที่แล้วผมมีสูตรผิดอยู่สองสูตร สูตรผิดรอบที่แล้วนี่เป็นเลขที่บ่มา มาบนครับ 7 กดว่า 7 มาข้างบน ออก 17 ผมคาดว่าสิมาตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าสูตรนี่เข้าดีมาตลอดครับ สามตัว มาหนึ่งตัว รอบนี้ได้ 5 5 7 ครับ 5 มีสองตัว ผมก็เลยสิเอา 5 5 กับ 7 ซึ่งผมมีสองตัวมารองรับกับสูตรนี้ครับที่ผิดรอบก่อน 4 มาสองตัว ผมให้ไป คิดว่า 4 สิมา บ่มาบนก็มาล่าง 4 บ่มาครับ รอบนี้ได้ 0 6 1 2 แต่ว่า 0 นี่ตัดออกได้เลยครับ หน่วยบ่น่าจะมาหน่วย ถ้ามาคือมา 10 9 กับหน่วยถ้ามา มา 10 ครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมเฮ็ดมา 48 งวด ผิดอยู่สี่งวดครับ 48 งวด ผิดสี่งวด 9 กับ 0 บ่น่าจะมาหน่วยล่างในรอบนี้ แต่ถ้ามา ถ้า 9 กับ 0 มาก็มาหลัก 10 ได้ครับ 10 ล่าง เพราะฉะนั้นสูตรผมหลายตัวกว้างๆ หลายตัวกว้างๆ ครับ มี 5 6 7 8 9 0 ครับ 5 6 7 8 9 0 จับใส่ครับ 812 นี่ครับ 5 6 7 8 9 0 แล้วสูตรนี่ที่ผมใส่มาตลอดครับ มาทุกรอบครับ มาดี รอบนี้ได้ 781 แล้วผมมีสูตรเด็ดกว่านั้นก็คือสูตรนี้ผมยังว่าได้ผิดครับ มีผิดรอบ 7ได้ 77นี่ แต่บังเอิญว่ามาข้างบนครับ รอบนี้ออก 45 เป็นรอบที่ผมได้ 8 กับ 1 บ่ตัวใดตัวหนึ่งก็สิมาครับ เพราะว่า 8 หรือ 1 เพราะว่าผมมีสูตรอยู่ 3 สูตรที่ใกล้เคียงกันเลยก็คือ 890 2 ส่วนสูตรนี้เป็น 890 ครับ สูตรนี้ 890 สูตรนี้ 8902 มา 10หน่วยได้ครับ แต่ส่วนมากจะมาหลัก 10 ที่นี่ตามที่ผมว่าการสิมาจัดสรุปเลขสูตรหนึ่งก็คือ 9013 เลยครับก็เข้าดีมาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเขาสิเอาหน่วยนี่ก็เหลือตัวหนึ่งครับ 3นี่ผมบ่น่า ผมก็จะบ่เอา ผมจะเอา1กับ8ครับ แต่ว่าผู้ใดมัก9กับ10 9กับ0นี่เอาไว้หลัก10ครับถ้ามัก เพราะฉะนั้นหลายสูตรมาตรงกันที่ผมจะเอา8กับ1ในสูตรนี้ครับ8กับ1นี่ไว้หน่วยในรอบนี้8กับ1ครับ8 1ไว้หน่วย ส่วนหลัก10หลัก10หลัก10ผมมี5 6 7 8 9 0แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรหนึ่งนี่ผมไม่แน่ใจผมว่างไปใส่สูตรนั้นสิมีตั้งแต่4อีกสูตรหนึ่งผมมีหลักสิบตั้งแต่4ครับ4 5 6 7 8 9สูตรหนึ่งแต่ตอนนี้ผมหยิบบ่เห็นครับอ๋อนี่ครับสูตรนี้ครับ สูตรนี้4 5 6 7 8 9ถ้าเขาเบิ่งในตำแหน่งนี้รอบที่มันออก29นี่ครับ2อยู่หลัก10เพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งเดียวกันคือ5สามารถจับได้ที่เอา10ชุดสรุปเลยครับ ชุดสรุป ชุดสรุป ชุดสรุปล่าง 16/7/64 ครับ หลัก 10 10 มี 4 5 6 7 8 9 ส่วนหลักหน่วย ให้ 8 กับ 1 ครับ ถ้าไผมักสิกลับก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจับออกมาแล้วสิได้ 41 48 ลืม 4 41 48 51 58 61 68 71 78 71 78 91 98 มีสูตร มีตัวเลขที่ชนกันอยู่ 7 นี่นะครับ มีเลขที่ชนกันอยู่นี่มี 7 มี 71 ที่ชน 71 78 81 นี่ผมลืม 81 81 88 ตัวเลขที่ชนกัน 81 88 89 98 79 ที่นี่ผมมีสูตรหนึ่งที่เคยมา 356 ครับ รอบนั้นออก 56 เพราะฉะนั้นรอบนี้ได้ 56 คือกัน 356 เพราะฉะนั้น 5 ต้องมาหลัก ถ้า 5 มาหลัก 10 ก็สิมีนี่ครับ 5 มาหลัก 10 มี 51 58 แล้วถ้าสูตรนี้ยังเดินอยู่คือเก่า ก็มี 6 มี 1 ครับ มี 6 มี 1 เพราะฉะนั้น 61 68 51 58 61 68 ตัวที่มาได้ครับ 51 58 61 68 ผมให้เป็นตัวเด่น เด่นรอง แต่ถ้ายังบ่คัก 21 ก็น่าสนใจครับ เป็นตัวกัน ตัวกัน 21 21 แต่ถ้า 28 บ่น่าซื้อได้ครับ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นผมให้ 51 61 58 68 นะครับ ในรอบนี้ หรือผู้ใดอาจสิมักตัวที่เป็นตัวกันอีก เป็นตัวรองอันตัวอื่นก็ได้ครับ แต่ผมมัก 8 กับ 1 นี่เด่นครับ 8 กับ 1 8 กับ 1 แต่หลัก 10 สิเป็นอีหยังนั่นคือ ต้องหาคำตอบครับ สิได้ฮู้พร้อมกันวันที่ 16 ครับ ตัวนี้นี่อาจจะซื้อกลับนำครับ อาจจะเป็น 1585 1686 ครับ ผมมีสรุปสั้นๆ ชุดสรุปล่างให้สั้นๆ แค่นี้แหละครับ อดนอนมาหลายคืน ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกทุกคนนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเลยนะครับ สวัสดีครับ